สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆครับผม นี่ก็ รถเทรลเลอร์มาแล้วครับนี่จะย้ายไปทำงานครับเดี๋ยวให้เจ้าของรถเทรลเลอร์เขาขึ้นให้ครับนี่เสี่ยแบงค์มาย้ายให้ เสี่ยคิดไม่กล้าขับขึ้นครับเพราะว่าเทรลเลอร์เราไม่คุ้นครับนี่ ฮะ
ดูมันติดไง
นั่นแหละมันกระตุกนิดนึง
ครับดีปะ ครับดีปะ
ไปมาเป็น แกอยู่บ้านไหนอยู่
นี่สี่เหลี่ยมเนี่ย แถวพระศิลาแถวอะไรเนี่ย
เดี๋ยววอร์มก่อน <laughs> รถไม่เคยจับ ว้าแลบเยอะเหมือนกันนะนี่ เดี๋ยวมาดูกันครับนี่ว่า มาดูฝีมือการขึ้นของเสี่ยแบงค์ครับ ระยะทางการย้ายก็อยู่ประมาณโลหนึ่งครับออกไปจากหมู่บ้านไม่ไกลครับงาน โอ้ ล้อลอยเลย โอ้เป็นตะยานแท้เรา เลยเลยเลย ทางเล็กครับแคบ ถ้าขึ้นที่แคบๆนี่น่าจะขึ้นไม่ได้เลยครับ เพราะรถมันยาว โอ้ น่ากลัวเท่เรา โอ้ โอ้ ข้างในกันเลย อ่าอ่าอ่า โอ้ขึ้นยากเนาะ มันแลบมาอย่างเยอะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวดากถลอก <laughs> โอ้ถ้าถาดไม่แน่นอนจริงๆนี่มีหักลำแน่นอนเลย
โอเคนะครับได้รถมาแล้วก็ยากขึ้นเลยเดี๋ยว
นั่นแหละ
จะต้อง
อะไร เลยเลย
แล้วสวยครับ
เลยครับเลย รถมาครับ ว้า จะนับลูกรู
น้ำหนักเท่าไหร่ที่ตะกี้
<laughs>
ว้าวแลบมาเลยแลบออกละสิบกว่า ไป
คน
เออดูดูดี ใส่ไฟด้วยเอ้ยไปใส่ไฟด้วย
ไหวไหม เจ ซี เอ็ม ลายไฟอ่ะ
เอาอยู่
มันต้องเสริมข้างอีกไหมเนี่ย
ไป ไป
ครับ
ไปลองให้ครึ่งวันเนอะ
แกทำงาน ไปทางไหนอยู่อ่ะ
ไปทำรถอยู่ อ๋อเอาไม่เป็นไรเอาแต่ลงให้
เราก็ไป ทดสอบรถไถรถได้ไหม
<laughs>
แล้วเอาตังค์ไปเลย เท่าไรถามเนี่ย ตาม สายไฟ สายไฟ เอาไอ้จังหวัดนายกคุณอบตนี่ตรงเนี้ย
นี่เดี๋ยวสคริปต์จะอยู่ข้างบนนี่ครับ อยู่กับเสียแบงค์ เพราะว่า ไปแล้วครับเดี๋ยวไปลงหน้างานครับหน้างานนี้ก็น่าจะอยู่ได้ประมาณสัก ห้าหกวันครับเป็นงานปากบ่อครับ นี่ ถมสระลึกเลยครับขุดสระถมสระนะพี่น้องไปแล้วอัดลัดเลย อ้าว นึกว่ารถขนดินแล้วครับนี่ทีมงานหกล้อก็ เริ่มตามไปแล้วครับ นำทีมโดยมึนตึบตึบนี่ครับหรือว่าพี่นนท์ครับพี่นนท์ดัมซิ่งนี่ ทีมงานเราเนี่ยมีแต่รถหล่อๆนะ นี่ คันหนึ่งแล้วครับอันนี้ก็จะเป็น คุณตาครับคุณตาเทือง โอ้ดู มึนตึบๆขับรถโคตรแรงเลย แหมมีเบิ้ลด้วยครับ สามชาหน่อยสามชาหน่อย <laughs> โอ้ปลาเอียวสายหลอด <laughs> เย้ นำนา เย้
เดี๋ยวเอาคลิปไปลงก่อนนะมันเต็มเลย
ไปแล้ว <laughs> ว่าจะตามไปก็ต้องไปเรียนอีก <laughs> จะไปตามไปสักหนึ่งคลิปมั้งเนาะ
ไปวะหนู
โอ้
มันมันอันนี้อยู่ไหม
ดีนะไม่เป็นลาดยาง <laughs> ลาดยางเละตุ้มเปะหมดแล้วดิ อ๋อ
เฮ้ยถ้าจอยซีพอมาคลายบ้าน
<laughs> โอ้ ปั่นจักรยานตามกลับไปแล้ว โอ้ ส่วนเจ้าทีเด็ดมังไฟร้อยก็เราทำแอร์ครับนี่ครับช่างก๊อฟ เดี๋ยวเดินระบบแอร์ให้ครับ น่าจะเอาอะไรไปซื้อหรือเปล่าครับเดี๋ยวว่า วันนี้จะแยกไปสองทีมงานครับเจ้าแต่ในหมู่บ้านเดียวกันครับ จะมีสองบ่อครับสองบ่อ อ่าเจ้าสองร้อยนี่จะไปลงงานปากบ่อครับส่วนเจ้าทีเด็ดมังไฟร้อยก็จะไปวิ่งงานเที่ยวกันครับ นี่ ทีมงานเรา ทีมงานคุณภาพ ก็มาอยู่กับทีมงานเสียศูนย์ทุนเยอะก็ขอให้มันหมานครับงานเข้าตลอดปีครับ ตักเงินตักทองเข้าบ้านครับออกลูกออกหลานเยอะๆนี่ครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวเราไปชมการทำงานของเจ้า เอส เค ร้อย เอส เค สองร้อย รุ่นแปด นี่ หรือว่าน้องยักษ์เขียวของเรานั่นเองโอเคครับบ๊ายบายครับ